เลี้ยวหัวต่อ กำลัง มันไม่ได้ กำลังมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ ก็ค่อยๆสอนค่อยๆชี้แนะไปก็แล้วกันเด็กบางคนก็ ก้าวร้าว คือจิตใจเราไม่รู้อ่ะเขาคิดอะไรเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆสอนค่อยๆสอนค่อยๆบอก ยิ่งเป็นนักร้องหรืออยู่ในโลกโซเชียลต้องค่อยๆสอนค่อยๆบอก ไม่ใช่เสียไม่ใช่ ไม่ใช่ เสียที่คนทำผมว่ามันจะทำให้วงเขาเสียด้วยแน่นอนจ้ะ แน่นอนอยู่แล้ว ภาพพจน์มันจะถ้าเริ่มแต่ตอนนี้แล้วก็เราบอกเรากล่าวเราตักเตือน มันจะได้แก้ไขไปไงแก้ไขได้ทันท่วงที เขาก็จะโชว์รองเท้าเขาไม่ได้คิดพี่รันเด็กคงไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้ตั้งใจคงไม่ได้คิดอ่ะเอา FC อยากดูขอดูเบอร์รองเท้าให้หน่อย ทำยังไงเดี๋ยวยกเท้ามาสิมันก็ยกเลยไงใช่ไหมล่ะมันก็ยกมาเลย <laughs> มันก็ซื่อว่ะเฮ้ย <laughs> ผมไม่ได้คิดอะไรก็ FC ก็อยากดูรองเท้ายี่ห้อของผมอ่ะ ผม ก็ยกตามที่ FC เขาบอกก็ยกเลย FC อยากดูครับใช่ไหมผมก็ยกให้ดูเลยแต่จริงๆเราเป็นศิลปินเราต้องนึกว่ามันไม่สมควรแล้วก็ต้องบอกว่ากล้อง เพมมาที่รองเท้าผมหน่อยยี่ห้ออะไรแบบนี้แต่เด็กเขาไม่ได้คิดไงอ่ะโอเคนะไม่เป็นไรอภัยซึ่งกันและกันสามารถนะ มีคนว่าน้องแคปไว้ สูงใครได้บ้างล่ะครับเราอย่าดราม่าครับเราคนนอกแม่ฮักพ่อฮักของเขายังบอกน่ารักบอกอะไรก็ทำเด็กน่ารัก พอเราไปตำหนิเรากลับโดนด่า <laughs> บ่ได้เด้พ่อฮักแม่ฮักพี่รันเขาบอกก่อนนะ ถ้าส่งเสริมเด็กแบบนี้นะพี่รันว่า ไม่ได้ทำให้เด็กเกิดมันจะทำให้เด็กดับ นะเพราะฉะนั้นต้องคนที่ถ่ายก็ต้องดูด้วยว่าคนถ่ายแบบไหนแล้วก็ต้องบอกพ่อฮักแม่ฮักต้องบอกเด็กๆด้วยว่า ของที่ต่ำคือเกี่ยวกับเท้าเนี่ยเกี่ยวกับรองเท้าเราก็ยกขึ้นมาได้ยกให้ดูได้ในยี่ห้อนี้ถอดออกมาแล้วยกให้ดูยี่ห้อนี้ครับแบบนี้ได้นะ อย่าคือมันไม่สุภาพอะยกขึ้นมาหน้าจอเต็มจอเลยโอ้นะขอบคุณลูกเมนางฟ้า นางฟ้าน้อยพ่อฝ้ายบัดดีจ้ะ สุขสันต์วันเกิดจ้ะ Happy Birthday ลูกจอมขวัญน้องบุญกัน พี่รันครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุครับมันเกี่ยวกับเรื่อง วุฒิภาวะน้องทำตัวไม่เหมาะสมถ้าเปรียบเทียบเรื่องอายุน้องโซเชียลอายุ13ปียังมีความคิดที่ดีกว่านี้ครับถูกพี่รันว่า มันต้องคอยชี้แนะไงคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮัก FC หรือคนที่ถ่าย คนที่ถ่ายกล้องน้องอ่ะใช่ไหมใครเป็นคนถ่ายล่ะ หรือไม่ก็คนที่ใกล้ชิดน้องคนที่อยู่ใกล้ชิดน้องคุณพ่อคุณแม่คงไม่ตามมาแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องบอกต้องเตือนต้องบอกว่าแบบนี้ไม่สมควรออกโลกโซเชียล พี่รันถ้ากราบแล้วถ้าไหว้ถ้าขอบคุณเนี่ยขอบคุณค่ะกราบทุกดวงใจขอบคุณค่ะกราบทุกดวงใจโอ้ยนะพูดจาหวานๆพูดนั่นแหละ พ่อฮักแม่ฮักเขาชอบบอกน่ารักโอ้ย บอดีเด้ ดูลูกสาวเราเป็นตัวอย่างสิ ดูลูกสาวเราเป็นตัวอย่าง แล้วพ่อฮักแม่ฮักเขาจะบอกแล้วก็ต้องเอาไปพัฒนาด้วยไปปรับปรุงด้วยนะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันเอานะ ครั้งแรกอันนี้เพิ่งได้ยินนี่แหละ ถ้า FC น่ารักวันหลังก็ได้ให้เด็กยกใส่ <laughs> น้องบัวลั่นถ้า FC ว่าน่ารักวันหลังก็ให้เด็กยกใส่หน้านะ <laughs> อุ้ยคอมเมนต์นี้ถูกใจ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแต่ไม่รันไม่ไปดูนะ <laughs> ถ้า FC ว่าน่ารัก นี่เราต้องจุดๆด้วยถ้า FC เขาว่าน่ารักแม่ฮักพ่อฮักเขาว่าน่ารักก็วันหลังให้น้องยกตีนใส่หน้านะคะ <laughs> อันนี้คือคอมเมนต์นะ บังเอิญแม่รันเป็นคนอ่านมันก็จะออกในโลกโซเชียลไปหมดแหละแชร์ไปจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะถ้ามี FC ขอดู บาปไปแล้ว <laughs> คงไม่มีหรอกจ้ะ บ่มีดอกจ้ะปานนั่น พูดได้แบบได้พูดได้แบบได้ใดก็ได้แต่มันไม่ทำให้เขาเสียให้วงเขาเสียหายคนที่จะจ้างงานครับเข้าใจไหมโอเคเข้าใจอันนี้แหละเราติเพื่อก่อนะติเพื่อก่อจ้ะไม่ใช่ติเพื่อทำลายอันนี้มีคำพี่รันก็แก้ต่างให้น้องแล้วนะน้องอาจจะวุฒิภาวะยังไม่ถึงยังคิดไม่ถึง พอ FC อยากดูก็เลยยกให้ดูเลยแล้วก็กลุ่มในนั้นก็คือกลุ่มพ่อฮักแม่ฮักกลุ่ม FC ของเขาเขาก็จะบอกว่าก็ฉันยกในช่องฉันน่ะฉันยกในกลุ่มของฉันน่ะแต่บังเอิญอย่าลืมว่าในช่องของคุณกลุ่มของคุณนั่นแหละเขาตีเขาเอาออกในโลกโซเชียล มันก็เลย <laughs> ไม่สุภาพโอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะลูกอิด ขอบคุณมากค่ะลูกเมืองครับน้ำเดินทีละก้าว ลูกอิดสวัสดีจ้ะ บอสโจแก่เก่งครับว่าจะดันใครตอบ ว่าจะดันใครปีนี้โซเฟียยังไงยืนข้างพี่องอิงส่วน แม่ถูกใจตบโต๊ะซะหน่อยส่วนใหญ่โชว์บทนางเงือกยังเป็นของนางฟ้าใสแถมอีกคนก็ กำลังมาแรงน้องหมิวโอเคจ้ะน้องเอเล็ก เห็นน้องโซเฟียขึ้นร้องเพลงหอบฝันมาละหอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮันโอ้โหนี่นึกถึงอะไรนึกถึงรายการซูเปอร์เทน เมื่อคืนนี้กำลังดูคลิปมีโทรศัพท์3 เครื่องกำลังดูคลิปนี่แหละ คลิป น้องโซเฟียกับพี่หวีร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน และน้องโซเฟียก็ออกมาเซอร์ไพรส์ คลิปซูเปอร์เทนมันเด้งขึ้นมาเลย เฮ้ยคนดู5 ล้าน 6 ล้าน น่าจะ6 ล้านหรือ7 ล้านนี่แหละ รายการซูเปอร์เทนนะ ตอนนี้ผู้ติดตามรายการซูเปอร์เทนคลิปของน้องโซเฟีย มันถูกใจ ถูกใจจ๊อด เออ มันเด้งขึ้นมาดูควบคู่กันไปเลย ป๊าด มันนึกถึงรายการซุปเปอร์เทน แล้วน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงมาเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย วันนี้น้องโซเฟียมาเซอร์ไพรส์พี่อุ๋งอิ๋ง ป๊าด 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 คอนเทนต์นี่ใครคิดเนาะ น้องพานิช ขอบคุณมากจ้ะ สาวพิน บุญแจกข้าว แม่นบอ พี่รันถ่าย พี่รันถ้า FC เขาบอกให้แก้ผ้าก็ต้องแก้ผ้า <laughs> อันนั้นบ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น สวัสดีจ้ะน้องของทรัพย์ คิดถึงจ้า พี่รัน มีคิวงานพ่อลูกคู่บุญที่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ไกล อยู่ใกล้ไหมบ้างไหมครับ ก็อยู่ใกล้นะ นั่งรถไป 20 นาที นั่งรถไฟนะ ปาด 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 เดี๋ยวติดลมนะ แล้วก็ภาพประทับใจ เฮียหน่อย ไปเอาผ้าเช็ด ไปเอากระดาษทิชชู่มาให้น้องโซเฟีย เฮียหน่อยตั้งใจจะมาให้น้องโซเฟียเช็ดตัวเอง เช็ดหน้าตัวเองเพราะมันร้อน แต่น้องโซเฟียเขาไม่ได้คิดขนาดนั้น เขานึก เขาก็ไปเช็ด เช็ดให้พี่อุ๋งอิ๋ง นี่ เขาเช็ดให้พี่สาว เช็ดพี่อุ๋งอิ๋งไปแตะ แตะ แตะ แตะข้างหลัง แตะ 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 อู้ย เป็นภาพที่ประทับใจ แล้วก็สุดยอดไหมล่ะ เอ้ย นี่ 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 คนนี้แหละที่กูจะปั้น อุ๊ย ตาย นึกเองนะ นึกเองนะ คนนี้แหละที่ชายใหญ่ชายเล็กเขากำลังจะปั้น ก็คือหญิงพจมานแล้วก็หญิงเล็ก <laughs> เฮ้ย เออ หญิงใหญ่ดีกว่า เออ หญิงเล็กดีกว่าเนาะ <laughs> เออ คนนี้แหละ ที่ชายใหญ่ ชายใหญ่ชายกลางเขาจะปั้น ก็คือหญิงเล็ก แล้วก็พจมาน ก็คือน้องโซเฟียอุ๋งอิ๋ง คนนี้แหละ คือเอาขึ้นไปคู่อะ เอาขึ้นไปคู่เมื่อคืนเนี้ย